กราบสวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่สปีชีเดียวกันทุกคนเลยนะครับผมอยู่กับผมหัวฟูแล้ววันนี้เราก็อยู่กันในรายการซับเอาอะไรมาให้พี่ดูโอเคก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกระทืบไลค์กระทืบ subscribe ให้ถึง 10,000 sub กันด้วยนะครับถ้าถึง 10,000 sub ผมจะ กีตาร์หน้าขาวครับผม ก็ไปชมคลิปแรกกันเลยนะครับ อะไร โอ้ไปคลิปต่อไป
คนมักจะถามว่าฆ่าคนในเกมบาปไหม
อ่าฮะ ครับคนในเกมบาปไหม
อาตมากล้าตอบวันนี้เลยนะว่าด้วยการยืนยันด้วยคำของพระพุทธเจ้าเนี่ยจิตเตสังกิลิเถทุกขติปาติกังขาเมื่อจิตเศร้าหมองก็ไปสู่ทุกขติ
อ่า อ่าฮะ เฮ้ย
อย่างนี้นะก็เลยกล้าที่จะตอบได้เลยว่าฆ่าคนในเกมนี่แหละ ก็มีเศษส่วนของบาปอยู่
เฮ้ยเจ๊เคโอ้กูฆ่าไปกี่ร้อยคนแล้วมันดีเอ้า
ชิบหายละกู
เออ
ฆ่าไปเป็นพันคนทั้ง Roblox Free Fire และ
เออ
ROV กูจะบาปมั้ยเนี่ย
เรียบร้อยครับบาปสิจะเหลืออะไร คลิปนี้ก็ได้อยู่เอาไป1ไลค์ เฮ้ยคลิปต่อไปอ่ะ
หันหน้าจะเพื่อหลบก็เจอคนรักกันอีกนะครับ
อ่ะฮะ
หันขวา หนักเลยนะครับ หันขวา
อ่ะฮะ
ตัวผมควรอยู่ไหนครับพวกพี่ๆ ผมขอคำแนะนำหน่อยครับ
อะไรอ่ะ ควรอยู่ส่วนไหนเพื่อนมีแฟน อะไรเนี่ยโอ้พวกเองเอาอะไรไปให้พี่ดู ไอ้ support เฮ้ยคลิปต่อไปอันนี้เหมือนจะเป็น
ก็แกล้งทำเป็นพูดเล่นหยอกๆนะ
ไฮไลท์ Free Fire อับบับ
เอ้า
จริงๆแล้วมันก็คือความจริงนั่นแหละ
เฮ้ย เฮ้ย เขามีแต่งัดห่วงงัดขึ้น ผมนี่งัดลง
งัดลงก็มาเอาดิ
งัดลงอ่ะ ไฮไลท์ใหม่ ไฮไลท์ใหม่บอกเลย ผมเนี่ยคือต้นแบบของสเต็ปนี้
แกล้งทำเป็นพูดเล่นหยอกๆนะ
เอ้า
เฮียอะไรเนี่ย เฮียอะไรเนี่ยโอ้โห support อันนี้คืออะไรครับอันนี้คือสนุกตลก โอ้ คลิปต่อไปเอาคลิปนี้ฮะ
อยู่ประเทศไทยมันกี่ปีแล้วอะ
อยู่ประเทศไทย
2-3 ปีแล้ว
อยู่นานไหม
2-3 ปี
ก็ไม่นานมาแค่2-3 ปี
แล้วคิดว่าอยากจะกลับไปประเทศไหม
ไม่อยากกลับเลย
อ่า
อ๋อชอบที่นี่
ใช่ชอบกินอาหารที่นี่
อ๋อชอบกินอะไรอ่ะ
เออ
ชอบกินอะไรนะ
อาหารไทยอาหารไทยชอบกินอะไร
ชอบกิน
อ่า
คุยชอบ
ฮะ
กวยชอบ
คุยชอบ
มึงแดกอะไรเนี่ย
คุยชอบ
โอ้โหอีนั่นแล้ว ของหวานอ่ะของหวานอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
ชาวคุย
อะ
ชาวคุย
มึงกินเฉาคุย
ชาวคุย
เฉาก๊วย
ชาวคุย
โอเคให้อภัยอารมณ์ให้ แล้วแบบพวกหวานหวานน้ำพวกน้ำอะไรเงี้ยน้ำเงี้ย
แก้คุย
อะไรนะ
แก้คุย
มึงแดกอะไรอย่างอีสัตว์โอ้โห อยู่ประเทศไทยมันกี่ปีแล้ว
โอ้ยมึงเอาแต่ละอย่างไม่ดูอะไรกับเนี่ยอะไรกับเนี่ยไม่สนุกไม่ตลกเลยโอ้ยตายแล้ว เฮ้ย คลิปต่อไป
มาแกล้งคนกันครับมื้อนี้ครับ
มาแกล้งคน
เข้ามาเลยอีละ
อ่าฮะ
ปั๊บแอบปิดไว้
เข้าไปข้างในกันนะ
ปิดไว้
เอ้า คือเข้าบ่ได้ โอ้ เป็นหยังคือเข้าบ่ได้วะ
อ่าฮะ เปิด
มันเข้าบ่ได้เด้อครับ
อ่าฮะ
เอ้า เพิ่นคือเข้าได้ มันบ่แม่น โอ้ยเนาะ โอ้ย โอ้สวัสดี
โอ้ย ฮะ คลิปต่อไป
มึงโดนคดีอะไรวะ สาดน้ำสงกรานต์แค่สาดน้ำมึงติดตั้ง15 ปีเนี่ยนะ คือสาดไปโดนมอไซค์มอไซค์เสียหลักไปเบียดรถเก๋งเลนกลาง รถเก๋งก็เลยชนและเบี่ยงไปเลนขวารถเมล์ตามหลังมาเลยชนและพุ่งข้ามเกาะกลางไปอีกฝั่งนู้นไปชนกับ10 ล้อที่สวนมาเสาไฟฟ้าหัก 21 ต้นโค่นไปทับร้านแก๊สแก๊สระเบิดไฟไหม้ลามไปถึงปั๊มน้ำมันระเบิดตู้มกลายเป็นโกโก้คันหายไปครึ่งจังหวัดเขาไม่ประหารมึงก็บุญแล้วไอ้
เฮ้ย เยี่ยม โอ้ยคลิปนี้ไม่มีเหี้ยอะไรเลย มันไม่สนุกเอาอะไรไปกูดูเนี่ยโอ้ยเอาคลิปสุดท้ายแล้วกันขอแบบตึงๆขอแบบตึงๆหน่อยสักคลิปพวงมาลัยยังกับพัดลมอ่ะฮะ ปาบ เฮ้ยเชี่ย โอ้รถโอ้โหเด้งออกหมดเลยครับ อุ้ย เปิดพวงมาลัย เฮียแค่โอ้โห แบบนี้ได้อยู่ เอาไปเลย1ไลค์พอ เฮ้ย มีแต่อะไรก็ไม่รู้เนี่ยวันเนี้ยฮะคลิปอะไรก็ไม่รู้ส่งท้ายแล้วกัน มาคลิปนี้ฮะจังหวะนี้ต้องเต้น อ่ะฮะ เฮียอะไรเนี่ยเฮียอะไรเนี่ย โอ้โหกูอยากจะบ้าตาย ไอ้ ไม่ดูแล้ว ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วย อย่ามีเหี้ยอะไรเลย ไป